สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นหลังเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดบิ๊กแมตช์ซูเปอร์ซันเดย์สองประตูต่อสอง ส่วนจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ คล็อปป์พอใจมีแต้มติดมือ แม้จะบุกอัดเรือไม่ได้ก็ตาม เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความพึงพอใจและยอมรับได้กับผลลัพธ์ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดบุกมาเสมอเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อสอง ที่เอติฮัดสเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา แม้ว่าทางหงส์แดงจะตกเป็นฝ่ายตามหลังถึงสองครั้งสองครา แต่ก็สามารถตามตีเสมอจนสามารถแบ่งแต้มกลับบ้านได้สำเร็จ ทัพเรือใบสีฟ้าได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการยิงของเควินเดอะบรอยน์ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมาตามตีเสมอได้ทันควัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากการทำประตูของดิโอโกโชตา จากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองประตูต่อหนึ่ง จากการชักจ่อๆของกาเบรียลเชซุส และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ โดยเปิดฉากครึ่งหลังมาได้เพียงแค่ สี่สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้น หงส์แดงตามตีเสมอได้อีกครั้งเป็น สองประตูต่อสอง จากการซัลโวประตูของซาดิโอมาเน่ แล้วก็จบเกมไปด้วยการเสมอกันไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์ดังกล่าว ทำให้พลพรรคเครื่องจักรสีแดงพลาดโอกาสแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ซึ่งมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากไม่อาจบุกมากำราบปราบเอาชนะเรือใบสีฟ้าได้ถึงถิ่น แม้จะมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยม โดยก่อนหน้านี้สามารถคว้าชัยในเกมลีกมาได้ถึง สิบ เกมติดต่อกันก็ตาม โดยกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวหลังจบเกมว่า มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น มันคล้ายกับกีฬาชกมวย เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปล่อยให้การ์ดตกเพียงเสี้ยววินาทีเดียว อีกฝ่ายก็จะปล่อยหมัดเด็ดที่สามารถน็อกได้ และคุณต้องสลัดอาการมึนนั้นทิ้งไป ให้ได้ก่อนที่จะรับหมัดอีกชุดจากฝ่ายตรงข้าม ซิตี้เริ่มเกมได้ดีกว่า แต่ครึ่งหลังเราเริ่มต้นได้เหนือกว่ามาก เมื่อเราควบคุมเกมได้ และผ่านบอลได้ เราก็สร้างความอันตรายให้กับพวกเขาได้เช่นกัน และมันทำให้เราได้ประตู ซิตี้พยายามอาศัยการวิ่งที่ฉลาด พวกเขากดดันเราด้วยการจ่ายบอล killer pass ฝ่าทะลุแนวรับของเรา เราสามารถเล่นกันได้ดีกว่านี้ แต่เราทำได้ดีแล้วในหลายๆจังหวะ เราโชคดีที่เราไม่เสียประตูที่สาม เพราะมันเป็นประตูล้ำหน้าไปซะก่อน มันเป็นเกมที่ดีและเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องยอมรับมัน มันเป็นเกมที่น่าตึงเครียดเอามากๆ เราจะเจอกับพวกเขาอีกครั้งในอีกหกวันข้างหน้าในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ มันเป็นเกมที่น่าสนุก ผมชอบมากเลย จากนั้นก็มารอดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน เฮนโดชี้โอกาสลุ้นแชมป์ยังเปิดกว้าง ย้ำผลเสมอไม่เสียหาย จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันทีมลิเวอร์พูล ออกมายืนยันว่าหงส์แดงยังไม่หมดลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แม้จะทำได้เพียงแค่บุกมาเสมอเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ไป สองประตูต่อสอง จนไม่อาจแซงขึ้นนำไปเป็นจ่าฝูงในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ทัพหงส์แดงหมายมั่นปั้นมือที่จะเก็บสามแต้มในเกมนี้ให้ได้เป็นอย่างยิ่ง แต่ก็เกือบจะพลาดท่าเสียทีให้กับเจ้าบ้าน โดยทำได้ดีที่สุดด้วยการบุกมาแบ่งแต้มออกไป ซึ่งส่งผลให้เรือใบสีฟ้ายังกุมความได้เปรียบนำหน้าอยู่แต้มหนึ่งเช่นเดิม ขณะที่ทั้งสองทีมเหลือโปรแกรมการแข่งขันเพียงแค่เจ็ดนัดสุดท้ายเท่านั้น ถึงแม้หลายคนมองว่านี่อาจจะทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลหมดไป แต่เฮนเดอร์สันยังไม่คิดว่านี่จะเป็นจุดจบ และพวกเขาต้องเดินหน้าต่อไป เป็นเกมที่ตรึงเครียดเลย ซึ่งเรารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เรารู้ว่าเป็นเกมที่ยาก แต่ก็อยากทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง และคว้าชัยชนะ เราอาจจะชนะไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่แพ้ เฮนโดกล่าวกับ Sky Sports ผมคิดว่าเราเริ่มต้นได้ดี แต่บางครั้งเราก็ค่อนข้างที่จะลนลานประหม่าไปหน่อย แน่นอนว่าเรารู้ว่าเราจะต้องเจอกับแรงกดดันตั้งแต่เริ่มต้นเกม พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ผมรู้สึกว่าเราปรับตัวได้นิดหน่อย และทำให้พวกเขามีปัญหาบ้าง มันน่ายินดีที่ทำประตูได้จากการเข้าทำถึงสองครั้ง มาจากการเซตบอลของเรา เราอยากจะทำให้ได้ดีกว่านี้แน่นอน แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ไม่เลวร้ายกับสิ่งที่เราทำกัน ชัดเจนว่าคุณต้องเดินหน้าต่อไป คุณต้องเตรียมรับมือกับความยากลำบากต่อไป คุณต้องมองโลกในแง่ดี ก้าวไปข้างหน้าต่อไป และอย่าให้เวลากับพวกเขา มันได้ผลในบางครั้ง เราสามารถตั้งรับได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง และจบเกมด้วยการมีแต้มกลับออกมา แน่นอนว่าเราคงต้องรอดูกันต่อไป พวกเขาไม่ได้เสียแต้มเยอะ เรารู้ดี เราต้องโฟกัสที่ตัวเราเอง และชนะให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำกันได้ หากพวกเขาพลาด เราต้องอย่าพลาดตาม และพยายามช่วงชิงความได้เปรียบกลับมาให้ได้อีกครั้ง เราจะทำแบบนี้กันต่อไปจนจบฤดูกาลเลย ตัดเกรดแข้งหงส์ยกพลบุกเจ้าเรือใบสุดมัน หงส์แดงลิเวอร์พูลเอาตัวรอดจากความพ่ายแพ้ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ได้สำเร็จ หลังแก้เกมมาได้ดีในครึ่งหลังตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างรวดเร็ว จบเกมเสมอกันไปอย่างสนุกสุดมัน สองประตูต่อสอง ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเข้มข้นดุเดือดเช่นเคย โดยที่ทางเรือใบสีฟ้าจ่าฝูงมีคะแนนนำหน้าหงส์แดงเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ในขณะที่ เหลือการแข่งขันเพียงแค่ เจ็ด เกมสุดท้าย และนี่คือผลคะแนนความสามารถของเหล่าบรรดาแข้งหงส์แดง แต่ละคนโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ได้ลงสนาม อลิซงเบเกอร์ ได้ หก คะแนน ได้มีโอกาสโชว์เซฟสวยๆตั้งแต่เริ่มต้นเกมในจังหวะชาร์จจ่อๆของสเตอร์ลิง ก่อนที่จะเสียประตูแรก ขณะที่ช่วงเวลาที่เหลือ อลิซงทำหน้าที่ได้ดี โดยเฉพาะในช่วงนาทีสุดท้าย ในการออกมาปิดมุมกดดันเพื่อบีบให้ริยาดมาเลสจำเป็นต้องเลือกชิปบอลข้ามคานออกไป เวอร์กิลฟานไดได้ เจ็ด คะแนน เป็นหัวใจในเกมรับของทีมเสมอ ช่วยป้องกันจังหวะเกมรุกของแมนซิตี้ได้ตลอด อาจมีบางจังหวะที่ดูตื่นตระหนกไปบ้างจนออกบอลพลาด แต่ก็รับมือในจังหวะสำคัญของทีม ช่วยให้ไม่เสียประตูในหลายหน โจเอลมาติปได้ เจ็ด คะแนน โชคร้ายที่จังหวะเสียประตูแรกที่เควินเดอะบอยยิงบอลแฉลบมาโดนตัวเขา หลังจากนั้นมาติปก็สามารถปรับสมดุลการเล่น โดยใช้ความเร็วรับมือกับแนวรุกสายสปีดของทางฝั่งเจ้าบ้านได้ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันยังช่วยพาบอลเพื่อทำเกมรุกให้ทีมได้ในบางครั้ง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ เจ็ด คะแนน จัดการรับมือฟิลโฟเดนได้ดี รักษาพื้นที่ทางฝั่งขวาได้ดีเยี่ยม รอโอกาสเติมเกมบุกอย่างต่อเนื่องและทำแอสซิสต์ให้โชต้าซัดประตูตีเสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีส่วนในจังหวะที่ มาเน่ตีเสมอด้วย
And I'm up again.
แต่ก็ยังมีความผิดพลาดที่ปล่อยให้เชซุสหลุดเข้าไปยิงประตูให้เรือใบสีฟ้าขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง
Horizon, I lose track of time.
แอนดรูโรเบิร์ตสันได้ หก คะแนน
Class divine, yeah, true.
มีจังหวะเก็บตกวางบอล ไปเสาสองให้เทนต์เป็นที่มาของประตูแรกของทีม แต่หลังจากนั้นก็หนักไปทางเกมรับและแทบไม่มีจังหวะเปิดบอลสวยๆให้เห็น แถมยังพลาดท่าทำฟาวล์เดอะบอยจนได้รับใบเหลือง ฟาบินโญ่ได้ หก คะแนน หลุดฟอร์มไปมากในช่วงแรก ควบคุมจังหวะแดนกลางไม่ได้เลย แต่ครึ่งหลังก็เริ่มตั้งสติยกระดับการเล่นของตัวเองได้ดีขึ้น คุมเกมแดนกลางได้เหนียวแน่น ทำให้แผงมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นยากกว่าเดิม จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ได้ ห้า คะแนน กัปตันเฮนโดทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ ไม่ต่างจากฟาบินโญในช่วงแรกๆ โดยดูลวนลานเล่นสเปซสปะไปหมด แต่ก็ยังมีข้อดีที่วิ่งเยอะและทำงานหนักในการไล่บี้เพื่อไม่ให้แข้งเรือใบสีฟ้าเล่นบอลได้ถนัด ตีโก้โชตีโก้คันทาร่าได้ เจ็ด คะแนน
Ice in my veins, I've been driving this train.
ดูจะเป็นคนเดียวที่พอจะมี เทคนิคทัดเทียม
Years in this lane, there's no stopping this flame.
กับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ในวันนี้ โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัว ในการครองบอล
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
และออกบอล ได้ดีแต่ก็ ยังสร้าง โอกาสให้ทีมได้ไม่มาก นัก ซาดิ โอมาเน่ได้
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
เจ็ดคะแนน ครึ่งแรกอาจจะดูไม่โดดเด่นนัก
I work hard each and every day.
นัก ในตำแหน่งเกมรุก แต่เกมรับก็ลงมาช่วยทีมได้ตลอด ส่วนครึ่งหลังก็ใช้จังหวะโอกาสไม่เปลืองจนสามารถทำประตูตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ ดิเอโก้โชต้า ได้ เจ็ด คะแนน ทำได้หนึ่งประตูจากจังหวะยิงจ่อๆในครึ่งแรก จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม คอยวิ่งหาพื้นที่ดึงตัวประกบ มีโอกาสจบสกอร์ได้อีกครั้งในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่ก็ดันไปติดเซฟแอเดอร์ซอน โมฮัมเหม็ดซาร่าได้ เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกค่อนข้างเงียบไปหน่อย แต่ครึ่งหลังฟอร์มดุดันขึ้น จัดการแอสซิสต์ให้มาเน่ซัดประตูตีเสมอ จากนั้นก็ได้ปั่นสวยๆ ในกรอบเขตโทษ แต่ก็หลุดเสาออกไปนิดเดียว ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวของเขาสามารถเล่นงานแนวรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เรื่อยๆ ถือเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลในเกมรุกของทัพหงส์แดงจริงๆ ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม ลุยส์ ดิอาซลงมาแทนที่ดิโก้โชต้าในนาทีที่ เจ็ดสิบ ได้ ห้า คะแนน ลงมาสร้างสรรโอกาสในทางกลับซ้าย มีจังหวะคูคายวอลเกอร์ได้ถึงสองครั้ง แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนัก ไม่สามารถใช้ความเร็วและเทคนิคส่วนตัวในการสร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับของทางเจ้าบ้านได้เลย นาบีเกอิต้าลงมาแทนที่จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ได้ ห้า คะแนน ลงมาเพื่อคุมจังหวะในการเล่นของทีมและสร้างความแตกต่างในแดนกลางได้บ้าง แต่ก็ไม่ถือว่าโดดเด่นมากนัก โรเบโต ฟิมิโนลงมาแทนที่ซาดิโอมาเน่ในนาทีที่ แปดสิบสี่ ไม่มีคะแนน ลงมาช่วงท้ายเกมแล้วไม่มีโอกาสได้โชว์ฟอร์มแบบเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามข่าวสาร
Ice in my veins, I've been driving this train.
ของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่อง
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ทาง แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีก ครั้ง สวัสดี ครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping.